กินข้าวแล้ว
คุณสองครับ
เดี๋ยวยายเปิดเสียงให้
คุณสองจ๋า คุณสองจ๋ากินข้าวกับอะไร
อืม
คุณสองจ๋ากินข้าวกับอะไร
ปลาทู
คุกกี้
อ่า อ่า
ฮังฮัง
อุ้ยนั่น
นั่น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 มันเร็วเกินไป
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน
ฮัลโหล คุณสองจ๋า
ฮัลโหล คุยดิ
ฮัลโหล
ฟังเสียงแล้ว
ตุ่มหนูหยุดขึ้นยังลูก
อืม
ฮะ ตุ่มหนูหยุดขึ้นยัง
ยุบมันจะยุบแล้วเหี่ยมแล้ว เออ เอาที่เยอะๆนะลูก
คุณสอง
คุยสิ กินยาสาง กำลังจะกินยาที่ไม่ยอมกิน กินข้าวอิ่มแล้วกินยาสาง บัดยาสางให้กินหมด
วันนี้
เออต้องให้อารมณ์ดีๆแล้วค่อยกิน
อืม อืม
ไปไหนเลย ไปไหนเลยบอกเอา ตามตะหมานเนี่ย
เมื่อวานพี่ธันวาพาหนูไปเที่ยวเหรอลูก
ครับเลย ครับเลย คือเออ คุยกับแม่อย่าไปกดแม่
คุณสองกิ๊ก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  พูดไทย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 
โอ้
นู่นนี่เนอะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
จุ๊บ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 หอมหน้าผาก จุ๊บ จุ๊บหอมหน้าผากเด็กนะ
นี่
เออ
นี้หนึ่ง
อืม
สอง
วันนี้
โอ้โอ้ one two three
อืม
four five six seven eight nine ten เย้
อืม เยี่ยมเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้ ฮัลโหล จิ๊ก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 
หยุดแล้ว เดี๋ยวน้องอาบน้ำทาแป้งใส่เสื้อผ้า พามันใส่รถออกไปนอก เที่ยวเนาะ ขี้มูกคุณเลย คุยกับแม่
ท่านมาเอา คูณสองขึ้นรถเลยไปข้างนอกอ่ะ
เอาไม่ได้ขึ้นไปไหนมันเอาเดินเลาะจากบ้านเนี่ย มันจะเอาขึ้นมากินมาขึ้นไปแล้วขายผู้สองมาที่ประแตงเลย อยู่ตามบ้านนะเดินเลาะไป
นี้
เหรอ แม่คิดถึงหนูจังเลย
เอาไปเลยดี ขนาด เมื่อวานเนี่ยเอาขึ้นรถผู้ใหญ่ใช้เขามาเอาทาน ขึ้นแล้วยอมลง
หนึ่ง
หนึ่ง
จอดรถได้ขึ้นรถ
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
ดูนี้
เหรอหนูนับเลยไปเลยหนูนับจากข้อมตัวเลยไง
โอ้ก็5 6แล้ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
ปากกระมุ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 กทำไม ไอ้ลูกมีลูกเป้ามันก็แย้งอย่างนี้
อุอูอีอีอืออืออะอา อออ ลือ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 
ดูนี้ดูนี้
โนโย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  เสียงหนูแหบจังเลย
กูเดินแม่
คิดถึงแม่
เยอะดี
คิดถึงแม่ จะ แม่ก็คิดถึงลูก อยู่เนาะ อยู่นี่ แม่อยู่ปทุมคุณสองอยู่พิจิตร เนาะ มันอืดๆแล้วว่า เนาะ ก็ได้อยู่นะ โอเค วันนี้คุณสองจะทำอะไรบ้างเนาะ เนาะแล้ววันนี้คุณสองจะเล่นอะไรบ้าง เนาะ โอ้เป็นแบบนั้นนะ คุณสองครับ อยู่นี่หน่อยมารับหนูหน่อย
ไม่ดีทางการไม่ดี มันจะกดมัน
นั่นเจนนะ